ครับผมแชมป์นะครับ Blues เนี่ยพื้นฐานก็คือมันมาจาก โครงสร้างของคอร์ดที่เป็น progression chord เนี่ยมันจะมี 12 บาร์ 12 บาร์เรียกว่า 12 bar blues นะฮะคนที่จะเล่น Blues เนี่ยต้องรู้นะฮะว่ามี คอร์ด 3 คอร์ดนี้ก็คือคอร์ด 1 คอร์ด 4 และคอร์ด 5 ผมจะยกตัวอย่างครับ ในคีย์ C นะฮะคอร์ดที่ใช้ก็จะมี 3 คอร์ดก็คือคอร์ด C7 คือคอร์ดที่ 1 นะฮะการเล่น Blues ก็คือ 3 คอร์ดที่เป็นคอร์ด 7 หมดเลยนะฮะ คอร์ดแรก C7 คอร์ดที่ 4 ก็คือคอร์ด F7 นะครับ คอร์ดที่ 5 คือคอร์ด G7
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
วิธีการโซโล่ในเพลง Blues นะฮะก็คือ หลักๆเลยเริ่มจาก โน้ตคุณต้องรู้คีย์ก่อนเมื่อกี้เป็นคีย์ C ใช่ไหมฮะ คุณก็สามารถใช้ C pentatonic หรือ C blue scale ในการโซโล่ในเพลง Blues ในคีย์ C ได้นะครับ C blue scale ก็จะมีโน้ตดังนี้นะฮะ จะเริ่มด้วยตัว C E flat F F sharp G แล้วก็ B flat นะฮะก็จะมี 6 ตัวนะครับ 2 3 4 5 6 แล้วก็มาจบที่ตัวมัน
ทั้งที่รู้อยู่ ก็ทั้งที่รู้อยู่เต็มหัวใจ
ต่อไปก็เป็นการโซโล่บน 12 bar blues นะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือเวลาคุณจะหัดเล่นแบบนี้ คุณต้องมีจังหวะ ที่คุณจะเล่นก่อนเช่นคุณจะเล่นบน funky คุณก็ตั้งจังหวะขึ้นมาแล้วคุณก็ลองใช้ pentatonic เนี่ยลองเล่นบนคอร์ดคอร์ดเดียวก่อนนะฮะ สมมุติว่าจะเล่นบนคอร์ด C7 บนจังหวะแบบ funky นะครับ ทีนี้เราลองเอาสเกลมา โซโล่ดูก็คือมาเรียง สลับที่เรียงกันเพื่อน ให้มันเกิดวลีการโซโล่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ one two three four
ฟ้ายังต้องมีฝน เกิดเป็นคน
ฮะอย่างที่2นะครับก็คือการ arpeggio คอร์ดก็คือการเล่นโน้ตในคอร์ด ของแต่ละคอร์ดบนคีย์ C เป็นแบบ 12 บาร์ Blues นะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับไปทีละคอร์ดเลยนะครับ C7 ฮะ F7 กลับมา C7 F7 กลับมา C7 ไป G7 F7 แล้วไป C7 แล้วก็มาส่ง G7 ครบรอบพอดี 12 บาร์ครับใครสนใจก็นำวิธีนี้ไป ฝึกซ้อมกันได้นะครับ